สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับช่องตีนินจานะครับสำหรับวันนี้มาอยู่กับชื่ออะไรครับพี่
อ่า ชื่อกัสครับ
พี่กัตวันนี้พี่กัตเอานินจาสามร้อยสิบเจ็ดนะครับ เป็นปีสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นปีสุดท้าย
ในสายการผลิตของสามร้อยนะครับผม ตอนนี้มีแต่งอะไรบ้างคันนี้ดูก่อน
ก็มีปั๊มตลาดทั่วไปเป็นแบมโบ้ครับ
มา แบมโบ้นะครับ ตัวแดงเขาเรียกว่าทรงตู้ปลาใช่ไหมตัวนี้
ใช่ครับ
แบมโบ้ตู้ปลาแล้วก็ฝั่งซ้าย
ก็จะเป็นแบมโบ้เหมือนกัน
กันนะครับตัวตัวแดงเออใหม่ๆเลยนะนี่ แล้วก็แฮนด์เป็นไงตัวนี้
อ่า เป็น robot ครับ
นี่มันเหมือนแบบหูเหมือนมันลงไปใต้แผงคอเลยนะ
มันปรับได้ครับ มันย้ายลงไปใต้แผงคอได้
คือมันลงไปเยอะมากเลยอะแล้วเวลาเลี้ยวมันติดไหม
ใช่ครับผม อ่า ติดนิดนึงครับ <chuckles> มีรอยอยู่
ติดนิดนึง
มีรอยอยู่ครับ
<laughs> คือทรงมันแบบหมอบจัดๆเลยอะคือฝั่งนี้มันเป็นเอ่อแผลสงครามนะฮะเป็นเรื่อง แผลสงครามเขาบอกว่าไปจอดแล้วโดนรถยนต์เบียดนะครับผมครอบหน้าตัวนี้ได้มาไงครับ
อ่า ครอบหน้านี้ได้มาจากเฟซบุ๊กทั่วไปครับ
อืม
ก็เป็นทรง แซด เอ็กซ์ สิบ
ของ แซด เอ็กซ์ สิบนะครับ อันนี้มันเป็นโฉม
โฉม
สมัยก่อนมันยังมีแบบนี้
น่าจะเป็นประมาณ เจนแรกหรือเจนสองนี่แหละครับ
เออ แซด เอ็กซ์ สิบนะครับ จะเป็นรูดักอากาศตรงนี้อ่าตัวนี้ได้มาเท่าไหร่ครับครอบหน้า
อ่า ได้มาประมาณพันห้าครับ
พันห้าอุ้ยถูกเลยเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีอุกระจก
กระจกเป็นทั่วไปตลาดทั่วไปครับ วันนี้ได้มาห้าร้อยเก้าสิบ
ปะ ปั๊มได้มาเท่าไหร่นะลืมถาม
ปั๊มได้มาประมาณสองพันเจ็ดครับ
ปั๊มสองพันเจ็ดแล้วแฮนด์
แฮนด์ประมาณพันห้า
พันห้านะครับ แล้วก็มีท่อตัวนี้นี่บอกเลยว่าสามร้อยลั่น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 เลยนะครับ
เป็น เอ อาร์ ตัวเก่าครับ
อืมคือไปล้มมา <laughs> ไปถูมาแล้วเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเพิ่งเกิดอุบัติเหตุมาครั้งนี้
ใช่ครับ
แต่ว่าก็ยังขี่ได้อยู่ปกตินะครับผม แล้วก็ยางตัวนี้ทำไมมันดูหนาแน่นเหลือเกินตัวนี้ยางอะไรครับ
เป็นคอซ่าครับ
คอซ่านะครับหนึ่งหกศูนย์
เป็น ร้อยหกสิบครับ
ทับหกศูนย์นะครับ อาร์ สิบเจ็ดนะครับผมเป็นคอซ่า ตัวนี้ถือว่าหนึบเลยใช่ไหม
ใช้ดีครับ เป็นยางเกรด
ได้
เกรดกลางๆที่ใช้ดี
ได้มาคู่เท่าไหร่ครับ
อ่า ชุดนี้อยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทครับ
เฮ้ย แนะนำบ้างนี่ <laughs> เดี๋ยวไปเปลี่ยนแล้ว <laughs> ข้างหน้าเท่าไหร่ครับ
อ่า ข้างหน้าเป็นร้อยยี่สิบ
ข้างหน้าร้อยยี่เอ้ยเดี๋ยวต้องขอวับเข้าไว้แล้วนะครับ ผมต้องไปเปลี่ยนบ้างแล้ว เพราะของผมแตกลายงานหมดแล้ว <laughs> ราคาดีเลยนะครับผมท้ายสั้นตัวนี้เป็นของอะไรครับ
ตลาดทั่วไปเหมือนกันครับ ได้มาประมาณ
อืม
แปดร้อยเก้าสิบ บาท
พับได้ไหม
อ่า
พับแล้วพับเลยเหรอ
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ท้ายแม่เหล็กครับ
อืม คือพับแล้วพับเลย
ใช่
แต่ว่ามันเหมือนแบบว่า เอ้ย ไปเคลือบอะไรมาใช่ไหม
อ่า เป็น ทำเป็นกรอบ กรอบเลสครับ
อ๋อ แล้วก็ยึดกับป้ายทะเบียนไว้ไม่ใช่ไม่ได้ใช้กาว
ใช่ใช่ครับ
สาม เอ็ม
ใช่ครับ
ก็จะอยู่เลยคันนี้ไม่มีหลุดแน่นอน เพราะว่ามันเป็นกรอบนะครับ
ใช่
ไฟท้าย
เป็นไฟท้าย เอ็ม ดี ครับ
เอ็ม ดี
เบิกมา สามพันห้าร้อยเก้าสิบ
อ่า สามพันห้านะครับ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวในตัวด้วย
ใช่ครับ
แต่ว่าเขาก็มีไฟเลี้ยวแยก
ไฟเลี้ยวธรรมดาด้วย
อีกทีหนึ่งนะครับ เบาะตัวนี้หุ้มมา
เบาะนี้ได้มือสองมา
อืมราคาเป็นไงครับ
ก็เจ็ดแปดร้อยครับ
เจ็ดแปดร้อยแต่คนซ้อนนี่นุ่มแน่นอน
ใช่ครับ
มันเป็นเบาะหุ้มเสริมฟองน้ำหน่อยหนึ่ง
ไม่ไหลครับ
ใช่มันจะโหนกขึ้นมาแต่ถ้าเกิดเป็นเบาะเดิมบนรถผมอะ
ไหลครับ
นั่งไปมันจะไหลมันจะนั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ตอนนั้นได้มาเท่าไหร่
ใช่ครับ ประมาณ แปดหมื่นเก้า ครับ
ก็คือราคาตอนนั้นก็ยังกับตอนนี้ก็ถือว่าไม่หนีกันเท่าไหร่นะ
ใช่
แต่ตอนนี้บางตัวสิบสี่ สิบห้าอย่างเงี้ยลงไปสี่หก สี่เจ็ด ห้าหมื่นแล้วนะนินจา
ตอนนี้ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด
เออ
ได้อยู่
ใช่จะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวสิบสี่ สิบห้าอย่างเงี้ยมันลงไปเยอะเหมือนกันเหลืออยู่หก
ใช่
หกห้าประมาณนี้นะครับห้าหมื่นก็หาได้นะนินจาปีสิบสี่ สิบห้าแต่ว่าอันนี้เป็นปีสิบเจ็ดมันไม่ได้อยู่แล้วราคานั้นมันต้องสูงหน่อย
เห็นเกลื่อน
นะครับ
ๆ ก็มีอยู่ สามหมื่น ครับ
<laughs> ใช่แต่จริงๆก็ราคามันก็ตามกาลเวลานะครับรถปีเก่ามันก็รูดลงไป
นี้ก็มี มัน มีภายในเพิ่มเติมก็ รีแฟลชแก้วาล์ว
อืมทำเป็ดแฟตกล่อง
ใช่ครับ ตัวนี้ข้อเสียมันก็คือต้องผ่ากล่องแฟลชครับ
ทำ อืมแล้วมันมีผลอะไรไหมครับ
ไม่มีนะครับ ถ้าเราปิดดี
อ๋อก็คือถ้าผ่าแล้วน้ำมันเข้า
ๆ ใช่ครับ ต้องเชื่อมดี
วิ่งได้เท่าไหร่ตัวนี้หลังจากแฟตมาแล้ว
ๆ ก็อยู่ประมาณ ร้อยเก้าสิบสองร้อย ประมาณนี้ครับ
ร้อยเก้าสิบสองร้อย
เดิม ๆ ได้มันประมาณ ร้อยแปดสิบสี่ ร้อยแปดสิบห้าประมาณนี้
เออร้อยแปดสี่ร้อยแปดห้า
ตัดแล้ว
เพราะว่ากล่องไม่ได้แฟตแต่ถ้าเกิดแฟตกล่องแล้วยังไงก็ทะลุสองร้อยได้แน่นอนอย่างนี้ถ้าวิ่งระยะไกลเป็นไงบ้างครับนินจา
ก็ซดน้ำมันพอสมควรครับ
เพราะว่าเราแฟตกล่องมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ท่อกระป๋องด้วย
ใช่
ก็จะถือว่าซดน้ำมันอยู่
ก็ ร้อยสี่สิบ โล น้ำมัน แปดร้อย ครับ
โอ้โหคือซดจัดๆเลยแต่ก็เราอาจจะขี่แบบว่าหนักด้วย
ใช่ครับเราเป็นคนขี่โหด
อืมขี่หนักมันก็จะกินหน่อยนะครับแล้วนินจาก็กินน้ำมันอยู่แล้วยิ่งเป็นกระป๋องด้วยแฟตกล่องด้วยก็โอ้โหไม่ต้องพูดถึงแล้วครับแต่ถ้าเป็นปลายยาวประหยัดขึ้นมาหน่อย
ใช่ ใช่
รอบมันจะมาเนียนมากแต่ถ้าเป็นกระป๋องรอบมันจะแบบว่าเปิดแล้วมันปั้ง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 เลยอ่ะคือมันมันซดอยู่เหมือนกันนะครับ
เพราะถังหนึ่งอยู่ประมาณ ตอนนี้ก็
ห้าร้อยกว่า
ถังหนึ่งตอนนี้ไม่อยู่ครับ ห้าร้อย กว่า
หกร้อยแล้วเหรอ
ตอนนี้ถังหนึ่งต้องมี เก้าร้อย ครับ
โอ้โหจริงเหรอ
เก้าห้า ต้องมี เก้าร้อย
โอ้ไม่เคยเติมเต็มถังเลยผมเติมห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยไม่รู้เต็มไม่เต็มเติมที่ห้าร้อย
เพราะขนาดอี ยี่สิบ ตอนนี้ยัง เจ็ดร้อย กว่าบาท
ไม่ไหวเติมจริงๆคือมันซดนะครับแต่ว่าก็อยู่ที่เราขี่นั่นแหละนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเลือกใช้ปลายยาวอย่างเงี้ยจะดีประหยัดขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ถ้าใช้กระป๋องก็ต้องยอมแต่เสียงมันมันเพราะกว่าแน่นอน
ใช่ ตอนแรกก็ใช้ปลายยาวอะครับ แต่ท้ายมันเดินไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไร
กินน้ำมันเครื่องด้วยต้องเช็คนะครับไม่งั้นน้ำมันเครื่องมันหาย
ใช่ครับ ใช่
เพราะกระป๋องน้ำมันเครื่องจะหายเร็วนะครับต้องคอยเติมคอยเช็คตลอด แล้วสำหรับปีนี้เนี่ย พี่คิดว่า Ninja สามร้อย เนี่ยเป็นไงบ้างในปี สองพันยี่สิบสาม ยังน่าใช้อยู่ไหมครับ
ก็ถ้าเป็นปีใหม่ๆก็ยังโอเคอยู่ครับ
ยังโอเคอยู่ แนะนำถ้าซื้อ Ninja ปีไหนขึ้นไป
ตอนนี้แนะนำให้เป็นปี สิบหก สิบเจ็ด ขึ้นไปครับ
อ่าเป็นเป็น gen gen นี้ เป็น gen line นี้นะครับ เป็นปี สิบหก สิบเจ็ด จะ จะดี เพราะว่าถ้าลึกกว่านั้นเนี่ย ผมไม่รู้ว่า
ก็เครื่องก็
โซ่ราวลิ้น
ตาม
มัดไฟอะไรจะไหวไหมนะครับ
เครื่องก็ตามอายุการใช้งานครับ
ใช่ แต่ถ้า สิบหก สิบเจ็ด เนี่ย ยังขี่ได้สบายไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม
ใช่
ถึงจะเป็นมือสองแล้วก็ดูหน่อยเช็คหน่อยนะครับ ถ้าเราไปซื้อรถด้วยตัวเองแล้วก็เช็คหน่อยควันขาวออกไหมโซ่ราวลิ้นดังไหม หรือว่าระบบไฟอะไรอย่างเงี้ยมันมีปัญหานะครับ ถ้ารถเก่าๆ
ใช่
แต่ว่าปีนี้ก็ยังถือว่ายังใช้ได้อยู่ นินจา
เดี๋ยวโปรเจกต์หน้าก็เดี๋ยวน่าจะรอซ่อมชุดนี้เสร็จก็น่าจะมีล้อเพิ่ม
อืมล้อใส่เป็นตัวไหนอ่ะ
น่าจะได้แปลงเป็น อี อาร์ หก ครับ
อ๋อเอาล้อ อี อาร์ มาใส่
ก็แปลง อาร์ อี อาร์ แล้วล้อ แซด เอ็กซ์ สิบ
อืมแล้วล้อหน้าก็เป็นดิสคู่ไปเลย
ก็น่าจะย้ายแผงคอของ อี อาร์ มาใส่เลย
อ๋อ ก็จะได้เป็นดิสคู่หล่อๆเลยนะครับ แต่ว่ามันอาจจะหนักขึ้นหน่อย
ใช่ครับ
มันก็จะเป็นภาระเครื่องนิดนึง
ก็ได้ ก็จะได้สมรรถนะการเบรกที่ดีขึ้น
ใช่ มันก็จะเบรกดีเพราะว่าเป็นดิสคู่แล้วเราก็จะเทได้ดีกว่าเดิมเพราะว่ายางมันกว้าง
ใช่ครับ ยางมันใหญ่กว่าเดิม
ก็ถือว่าถ้าซื้อมือสองเนี่ยก็ยังคุ้มค่าอยู่
ใช่ครับ
เพราะว่าเรื่องพละกำลังหรือว่า ซีซีที่ได้มาเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะไม่ถึงแสน นินจาสามร้อย
ใช่
แล้วก็ประโยชน์มันก็เยอะอยู่เหมือนกัน คือมันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องระบบไฟน้อยมาก แต่ถ้าปัญหาเรื่องน้ำเข้าถังเนี่ยมีทุกคัน
ใช่ครับ
นินจาสามร้อยจะชอบมีปัญหาเรื่องน้ำเข้าถัง
ตอนนี้สนิมกินฝาถังหมดแล้วครับ
ใช่ ผมก็เป็นรถผมก็เป็น คือถ้าจอดตากฝนเนี่ย อย่างแรกน้ำอาจจะเข้านะครับ ห้ามจอดตากฝนนะครับ นินจาไม่ได้เลย
นี่ดีโรงรถที่บ้านมีโรงรถ
เออ มีหลังคา
มีโรงรถ <chuckles> ยังดีครับ
จะโอเคแบบ ถ้าเกิดไม่มีเนี่ย น้ำเข้าถังเนี่ย ก็ต้องถ่ายใส่น้ำมันใหม่จะเสียเวลาหน่อยนะครับ แต่ว่าทุกคันก็มีปัญหาหมดแหละ ถ้าจอดตากฝนน่ะ ก็คือแนะนำจะจอดตากฝนดีกว่า นะครับผม
ใช่ครับ
โอเค แล้วก็เรื่องวิธีออกทริปอะไรเงี้ยครับ อยากจะให้แนะนำน้องๆรุ่นใหม่หน่อยนะครับ
ก็ถ้าอยากจับบิ๊กไบค์รุ่นใหม่ๆนะครับ ก็แนะนำเป็นคลัตช์พวกนี้ก่อน
อ่า
ก็ผมก็ยังเป็นพวกมือใหม่ๆอยู่เพิ่งจะขับได้ประมาณ
อ่า
เจ็ดแปด เดือน
อืม
ก็ถือว่าดีครับ ใช้ดี
ก็คือไม่ได้เครื่องยนต์แบบว่าแรงมากจนเกินไปจนเราคุมไม่อยู่
ใช่ครับ
มันยังพอคุมได้
ใช่
พอเราขี่สามร้อยได้เราไปขี่หกร้อยแล้วก็จะไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ครับ